สวัสดีครับเพื่อนวันนี้มาในเมนูลาบหมูใส่ไส้หมูด้วยนะครับ เพื่อนนี่ไส้ครับเพื่อนๆนี่ ต้องไปต้มให้มันสุกๆเลยครับนี่ไส้ครับนี่แล้วก็เสร็จแล้วก็เอามาหั่นครับเพื่อนๆนี่ครับหั่นตามใจชอบเลยครับพอดีคำครับนี่ นี่หั่นไปเรื่อยๆครับ นี่หมูก็มาหั่นสไลด์บางๆครับเพื่อนๆนี่ ครับบางๆจะได้เข้าเนื้อรสชาติอร่อยครับนี่ นี่เสร็จแล้วครับนี่ก็เอาหมูไปรวนนั่นเพื่อน นี่ไม่ต้องให้มันสุกมากนะครับเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยมันจะจืดๆนี่ สุกพอดีพอดีครับเพื่อนๆอันนี้ครับนี่เทไส้หมูลงไปครับหมูที่หั่นไว้ครับไส้หมู ครับนี่ก็ ผักชีครับหั่นครับ นี่หั่นผักชีตามใจชอบเลยครับ แล้วต้นหอมครับ นี่ครับ ก็มะนาวครับเพื่อนๆนี่ใช้มะนาวสองลูกพอดีครับ แซ่บๆครับวันนี้นี่พริกจินดาแดงครับนี่ นิดหน่อย พริกป่นครับเดี๋ยวพริกป่นลงไป
พระเยซู
ครับนี่ตามด้วยพระเยซูครับ ใส่หลายแซ่บหลายข้าวคั่วครับหอมๆเลยคั่วใหม่ครับ นี่น้ำปลาครับ ใส่แค่นี้ครับมะนาวครับ นี่มะนาวสองลูกลงไปเลยครับเพื่อน ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะไม่ชอบเปรี้ยวก็พอดีครับสองลูกลูกมันเล็ก นี่มีพริกแดงลงไปครับต้นหอมผักชีลงไปครับ ไปครับเพื่อนนี่ โคเลโคเลนะครับ ได้ครับทีนี้เสร็จแล้วครับ
นะครับ
เพื่อนพร้อมเสิร์ฟแล้วครับนี่
ครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับเพื่อนๆจุดจวดครับจุดจวดนะครับเพื่อนๆ
อร่อยอร่อยเลยครับ มาครับเพื่อนทานด้วยกันครับ มาครับพร้อมเสิร์ฟแล้วผักได้หลายครับ ขอบคุณครับเพื่อนที่ติดตามชมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ